เอ่อข้างบนจะรถไฟแล่นกันเนาะ สวยงามมากๆเลย ได้บ่เคยมาเที่ยวต้องมาแล้วนะสวนจตุจักรใหญ่ๆเนาะกว้างขนาด กราบทักทายสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะจ๊ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องดาด้า family กันนะคะ วันนี้น้องจะพา เอฟ ซี ไปเที่ยวอีกแล้วเนาะจ้ามาพอกับน้องคือเก่าเนาะ อ่าวันนี้จะบอกขอบอกปลายทางเนาะแต่ว่าเอ่อ ขออนุญาตเปิดคลิปก่อนเนาะจ้าว่าน้องจะไปใส่กันเนาะอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องได้เฮ็ดคลิปต่อไปกันแน่เด้อวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปทัวร์หลายๆบ่อนอยู่เนาะจ้า เดี๋ยวพากันเอ่อเดี๋ยวน้องจะพาท่านผู้ชมไปหาชมคลิปพร้อมๆกันเลย ท่านผู้ชมวันนี้วันนี้น้องเกาบ่ได้ไปไสไกลเนาะจ้าก็จะอยู่แถวแถวนี่แหละวนเวียนแถวนี้กันเนาะ วันนี้น้องจะพาท่านผู้ชมมาชมอ่าดอกซากุระเมืองไทยกันนะคะหรือว่ามาชมวิวกันนะ อ่านี่จะอยู่ที่ ดอกซากุระของสวนอ่าจตุจักรกันเนาะเพิ่นจะบานปีละเทื่อกันนะจ้าหาเบิ่งยากเนาะแต่ว่าน้องจะรีวิวให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะ อ่าสถานที่แล้วก็ใกล้ๆกับอ่า อิหยังเพิ่นเอิ้นว่า ดอกซากุระ อยู่อยู่ริมถนนเนาะหรือว่าอยู่ริมอ่า ติดกับอ่า บี ที เอส หมอชิตนั่นเองเนาะจ้าถ้าผู้ใดอยากมามาได้เลยเนาะจ้าเพราะว่า งามอีหลีท่านผู้ชมอยากให้มาเซลฟี่อยากให้มาแบบมาเที่ยวได้เลยเนาะ ข้างในสวนกับน้องเคยรีวิวให้เบิ่งแล้วเนาะบรรยากาศก็จะดีอีหลีเนาะ แต่ว่านี่น้องจะมารีวิวอยู่ริมไอ้น้องยืนยืนอยู่ที่สกายวอล์กนั่นเองเนาะแต่ว่าจะรีวิวให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งภาพมุมสูงหรือว่าไกลๆกันนะว่า จะสวยงาม ขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวน้องจะให้ชมกันเลยเนาะจ้า อันนี้จะอยู่ที่ วันใกล้ๆบนพักของน้องเองเนาะจะเป็นต้นซากุระเต็มถนนเลยท่านผู้ชม อยู่ริมสวนกันนะจ๊ะ ถ้าเสียงเบาก็ต้องขออภัยเนาะเพราะว่าไม่น้องพยายามเอาไม้ไกลๆอยู่เนาะ สวยงามอีหลี เอ เพิ่นจะบานปีละเถื่อกันเนาะ แต่ว่า สไลด์เพิ่นจะมาเซลฟี่สไลด์แบบ หาเบิ่งยาก ก็เสียดายบ่มีลมเนาะ จะมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะ ไปเดี๋ยวจะไปเบิ่งไกลๆกัน คลิปนี้มาว่าโอ้ยสุดยอดงามแฮงท่านผู้ชมนี่ อันนี้น้องมาไกลๆต้นเนาะ ในใจก็อยากขึ้นสั้นให้มันหล่นพุ่นละเนาะแบบว่าจะได้ถ่ายรูป <laughs> เห็นป่ะท่านผู้ชม อันนี้คือต้นแบบเนาะ ดอกหลายหลาย อันนี้น้องมาอยู่ไกลๆนะ น้องอยู่แบบว่าเห็นไหม อ่ะสหายเบิงจะพูดมาเลย ภูมิใจนำเสนอแห้งอันนี้คลิปนี้งามมากๆเลยท่านผู้ชมบางคนอาจจะบ่ได้สังเกตเนาะว่าอยู่ใกล้บ่อยากถ่ายแต่วิวนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆเพราะว่านี่เห็นไหมแนมไปน่าจะเป็นอ่า บี ที เอส ของสวนไอ้ยบ่แม่น บี ที เอส ของ หมอชิดนั่นเองนะเห็นปะ ก็จะจะมีหลายหลายสะพานเลยเนาะที่น้องยืนอยู่จะเป็นสกายวอล์กกันนะคะ ค่ะเบิ่งเด้อสกายวอล์กคู่กับรางรถไฟนั่นเองนะ มอเตอร์ไซค์อาจจะเสียงดังเนาะ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นซากุระบานเต็มเลย สองริมอ่ะ จริงๆมันปลูกเอ่อฝั่งนั้นก็มีเนาะอยู่ในสวนแต่ว่าน้องมาถ่ายยืนอยู่ฟุตบาทถ่ายไอ้ยโมเมน <laughs> บอกพี่ดูถึงยืนอยู่สกายวอล์กถ่ายเนาะจ้าเห็นว่า ตอบแดดนั่นเนาะงามงามงามแบบว่าธรรมศาสตร์มากๆเลยเห็นบ่จะให้เรื่องรถไฟวิ่งคู่กับ อ่า ยังเพิ่นว่าสกายวอล์กนะ มาเห็นบ่ ไปแล้วไปแล้ว บึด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  งามดีเลย แล้วน้องจะพาเดินไปอีกมุมหนึ่งกันเนาะ อันนี้น้องไม่ได้ใส่แมสเนาะจ้าเพราะว่า อากาศดีเนาะแล้วก็แบบว่า มีอำเภอระบายสกายวอล์กแบบว่าเป็นระบายระบายอากาศดีเนาะ บ่ต้องแปลกใจเด้อมื้อนี้เด้อแบบว่า ใส่โบคนละข้างเพราะว่าน้องหาซื้อสีเดียวบ่ได้เนาะก็เลย แบดแบดไปเลยเอาคนละสีก็ได้เนาะ เดี๋ยวน้องจะเดินไปเอ่อ คนเนาะเดินไปอีกสะพานนั้นเลยไป แกงกล่องแบบ แกงกล่องกันแบบว่า มันเลยเนาะ วันนี้สายเดียวอีกแล้วเนาะจ้าอย่าพาว่าถิ่มกันเด้อเพราะว่าช่วงเป็นบางช่วงน้องจ้าบ่เอ่อบ่ค่อยลงคลิปเนาะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วน้องบ่ได้หยุดเนาะจ้า แต่ว่าอาทิตย์นี้ก็ตื่นมากอะ ซักผ้าแบบว่าเก็บห้องนะก็เลยได้มาเอ่อซ้ายเนี่ยเนาะ อันนี้ก็จะประมาณบ่ายโมงกว่าแล้วเนาะ เฮ็ดยังก็ เฮ็ดภารกิจตัวเองแล้วเนาะเพราะว่าเฮ็ดเวียกแล้วเราจังได้ออกมา ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเนาะจ้า แล้วจะให้เบิ่ง เอ่อ ไปสะพานตัวนั้นเดี๋ยวน้องจะไปสะพาน เอ่อห้ามดราม่าเด้อ น้องเฮ็ดคลิปแบบว่าน้องอ่าเน้นกินเที่ยวเนาะ แต่ว่าวันนี้น้องกินข้าวมาแล้วเนาะ อ่ากินส้มตำไก่ย่างแล้วก็ข้าวเหนียวกินข้าวเหนียวสองห่อเนาะ ห้ามดราม่ากันเด้อจ้าเพราะว่าน้องก็เป็นคนคนหนึ่งเนาะแบบว่าเป็นคนลาวคนหนึ่งตัวน้อยๆเนาะแล้วก็ว่าช่องน้อยๆนะอย่าทั่วอย่าลงน้องดาเด้อ สงสารสงสารเนี่ย ไป ซากุระบานสะพรั่งเลยหาเบิ่งยากนะจ้าถ้าใครจะมาเที่ยวก็มาเด้อรีบมาเด้อจ้า อันนี้น้องย่างมาอีกอ่าเส้นทางหนึ่ง สกายวอล์กตัวนี้จะเสื่อมกับ ที่จริงข้างล่างเป็นอ่าปลายรถตู้เนาะ ไปปากเกร็ดบ่ไปไปลายบอลอยู่เนาะพาน้อง ไว้จะให้ไปเบิ่งฟังเหมือนกัน อันนี้คล้ายๆมารีวิวสกายวอล์กเนาะแต่ว่า แอบแฝงด้วยดอกกุหลาบไอ้ยบ่แม่น แอบแฝงด้วยต้นซากุระนั่นเองนะจ๊ะ ภูมิใจนำเสนอเลยนะเพราะว่ามันงามเองเนาะเห็นว่าคน สไลด์ก็จะมาถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวเธอเบิร์ฟังเน่เห็นเนาะอันนี้จะเป็นป้ายรถเมล์เนาะ ดอกซากุระจริงๆพูดยาวหอดปุ่นเลยเนาะ ยาวเองแล้วก็ทางในสวนก็มีอีกแต่น้องบริเขาไปเนาะจ้าเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะไปต่อกันนะ แต่ อี พี นี้น้องมาเน้นเอ่อรีวิวดอกซากุระให้เบิ่งเนาะ นี่ก็จะมีนะเห็นบ่ ดวงน้อยๆ เด้ จริงๆยางไปทางนั้นก็จะเป็นเอ่อ บี ที เอส นั่นเองเนาะ ถ้าบอกไป บี ที เอส มานี่เขาจะ เพราะแม่นน้องก็จะเดินทางกับ บี ที เอส นั่นแหละเพราะว่า น้องมารีวิวให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันดอกซากุระงามแฮงท่านผู้ชมมาเบิ่งแน่ เฮาบ่แบบว่าเฮามาเที่ยวเฮาบ่ต้องไปไกลเลยเนาะ มาเที่ยวไทยได้เลยดอกซากุระงามอีหลี เชิญมาเที่ยวเด้อจ้า มาสวนสาธารณะกันเนาะสวนจตุจักรนั่นเอง จริงๆมีอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งหรือว่าแหล่งขายสินค้า ของกินของใช้เนาะแล้วก็เสื้อผ้า วันนี้น้องจะบ่ได้เข้าไปดอกเพราะว่า แบบคนหลายกับแม่เนาะว่าว่าไปหาหาไปบนอื่นแม่เนาะน้องเคยไปรีวิวให้เบิ่งแล้ว แล้ว เอฟ ซี เบื่อน้อง งามบ่สกายวอล์กนี่ก็งาม ดอกซากุระนี่ก็งาม บางคนจะรถไฟแล่นกันเนาะ สวยงามมากๆเลย แล้วบ่เคยมาเที่ยวต้องมาแล้วนะสวนจตุจักรใหญ่ๆเนาะกว้างขนาด อยู่นี่มุมงามขนาด เห็นรถไฟฟ้าวิ่งไปวิ่งมาเลยจ้า ถ้าอยากมาเซลฟี่มาเซลฟี่ได้เลยซากุระเมืองไทยบอกเลยสวยงามมาก เราไม่ต้องไปไกลเลยเนาะอยู่เมืองไทยกับมีต้องมานะปีละเทือนนะจ้า เป็นใจแล้วแน่นอนจ้าท่านผู้ชมวันนี้น้องพาท่านผู้ชมมาเที่ยว อยู่ใกล้ๆนี้เนาะจะเป็นสวนจตุจักรนะจ๊ะหรือว่าน้องยืนอยู่ที่สกายวอล์กนั่นเองเนาะ ดอกซากุระงามงามคลิปนี้แบบว่าดีใจมากๆเลยเนาะที่ได้นำเสนอแบบ ความสวยงามให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะจ้าถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวก็ มาได้เลยเนาะสามารถเดินทางโดย บี ที เอส ก็ได้รถเมล์ก็ได้เนาะจ้าเนาะเพราะเพิ่นมีหลายสายผ่านอยู่หน้าสวนนั่นเองเนาะ อ๋อก่อนนำลาพาจากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องได้เฮ็ดคลิปต่อไปกันเนาะจ้า รอเรามางามๆเนาะ วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อน สบายดีและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย